Give me some time, give me some time to get stronger. I'll be okay, just give me a
ลีลี่ เดี๋ยวนี้หนูแบบเลื่อนขั้นน่ะขึ้นมานอนในห้องป๊าป่าแล้วค่ะ นี่ toilet โอ้ยฉี่ใน toilet ด้วยเก่งมาก กลางคืนก็จะได้มานอนที่ห้องป๊าป่านะอืม เพราะหนูอะเข้าห้องน้ำเก่งแล้วใช่ไหมคะคนเก่ง นอนสบายเลย
Let's never do what we used to, leaving without saying, teasing without playing. I've had enough.
ก็ตั้งแต่พรุ่งนี้นะคะ จะมีลูกค้าโรงแรมแมวมาพักประมาณสามกรุ๊ปนะคะ ก็เลยแบบอุ๊ยมาทำความสะอาดยกใหญ่ค่ะ ล้างห้องน้ำแมวหมดเลย นี่ค่ะ ล้างเสร็จเรียบร้อยนะคะ ตากแดดแล้วเดี๋ยวเอาเข้าไปจัดเซต แล้วก็ทำความสะอาดอีกนิดนึงก็จะเสร็จแล้วค่ะ ตอนเช้าก็จะยุ่งๆหน่อยนะคะ ส่วนเด็กๆก็ ก็ปิดเทอมแล้วค่ะ ก็ทำอะไรก็ได้อะ ทำการบ้านไป และแบบแดดคือแรงมากนะคะเนี่ย คือแบบเพิ่งล้างเสร็จเพิ่งวาง โอ้โห แห้งกริบเลย แล้วแบบร้อนมาก ทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยนะคะ พร้อมต้อนรับแขกค่ะ
I
เดี๋ยวเราจะออกไปข้างนอกกันนะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงที่สวนนะคะ ซึ่งไม่รู้ว่าชื่อว่าสวนอะไร แต่ก็ไม่ไกลบ้านเรา ใกล้ๆกับ Tower Park ค่ะ อ๋อ ตรงนี้เขามีโต๊ะนะคะ ให้เราสามารถมาทำบาร์บีคิวได้ค่ะ คือสวนเนี้ยพาหมามาได้นะคะ แต่ว่าถ้าในสวนที่เข้าไปตรงบาร์บีคิวเนี่ยห้ามหมาเข้าอ่ะ ก็คือวันนี้นะคะ ป้าป่าเขาจะแบบมา survey ดูที่สวนที่หมาสามารถมาเล่นได้ค่ะ คือตอนนี้ลิลลี่ยังมาไม่ได้นะคะ ลิลลี่ต้องฉีดวัคซีนเข็มที่สามก่อนถึงจะมาได้ นี่ก็แบบมีคนมาทำบาร์บีคิวกินกันเยอะเลยค่ะ คือต้องบอกว่าตอนนี้ร้อนมากนะคะ ถ้าเป็นเราเราก็จะไม่กินบาร์บีคิวนะคะ ร้อน นี่ค่ะ ถึงแล้วนะคะ เป็นแบบเหมือนว่าเป็นที่ให้หมามาวิ่งเล่นโดยเฉพาะเลยค่ะ เป็น dog ground นะคะ แต่ทำไมเราเห็นเด็กวิ่งเล่น เอ๊ะ เขาให้หมาเล่นหรือเปล่า อ๋อ หมาเล่นมาแล้ว มีหมา มีหมา อ่า นี่ก็ดูแมลงกันอยู่นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวมาไปอ่านกฎก่อนว่าต้องทำอะไรยังไงบ้างถึงจะพาหมามาวิ่งเล่นได้ อืม ใช่ค่ะ ไว้พาลิลี่มา คือไม่ใช่ว่าใครจะพาหมามาวิ่งเล่นก็ได้นะคะ เขามีบอกว่าต้องไปลงทะเบียนและมีจำกัดด้วยว่าหมาต้องแบบสูงไม่เกิน สี่สิบ เซนติเมตร คือหมาเราอ่ะพอโตขึ้นเขาจะสูงประมาณหกสิบนะคะ ความยาวความสูง เพราะฉะนั้น ตอนเด็กอ่ะได้ แต่พอโตเต็มที่แล้วมาเล่นที่นี่ไม่ได้อ่ะ เราก็แบบไม่ได้จะพามาได้ทุกวันนะคะ มีวันหยุดอีกต่างหากค่ะ โอ้โห ไม่ใช่ง่ายๆนะคะเนี่ย คือลิลลี่จะมา มาได้เฉพาะแบบ ตอนเป็นช่วงเป็นเด็กเท่านั้นนะคะ ส่วนสูงตั้งแต่ขาไปถึงตัวเนี่ยตรงก้น สี่สิบ เซน ไม่นับหัว ที่นี่อาจจะไม่เหมาะกับหมาบ้านเรานะ เหมือนกับว่าเขาก็แบบไม่ให้หมาใหญ่อะค่ะ ไม่ให้หมาใหญ่เล่น อ่ะ เดี๋ยวเราซื้อไอติมก่อนนะคะ ในนี้หรือเปล่าลูกเขาขายที่ไหนอะทำไมไม่เห็นมี อ่ะ เข้าไปในนี้ก่อนลูก ในนี้เป็น Q คิว เค โจก็คือที่พักนะคะ มีน้ำให้ซื้อ แล้วไอติมขายตรงไหน อ่ะลูกซื้อน้ำกันก่อน โอเค กลายเป็นน้ำร้อยเจ็ดสิบเยน รู้สึกแพงขึ้นมาเลย นี่เราก็มาดูนะคะ มีโบชัวแบบแถวบ้านเรามีที่เที่ยวอะไรบ้าง อะไรคะ ใช่ มันมีพูลหรือเราไม่เคยไปอะลูก เดี๋ยวดูซิมันอยู่ไหน เราไม่เคยไปจริงๆเนี่ย ซาริโอพาร์คเนี่ย อันนี้ที่ไหนทำไมเราไม่คุ้น ก็ว่าเราไม่คุ้นนะ เพราะว่าอยู่แถวจังหวัดนากาโน่เลยนะคะ นากาโน่ก็จะแบบเลยกิฟุไปหน่อยอะค่ะ เช็คดูแล้วนะคะ นี่จากที่อยู่ไกลอะ ไกลยิ่งกว่าเราไปโอซาก้าอีกอะ เดี๋ยวซื้อไอติมมันไปกินบนรถนะคะ อาหยิบไปลูกไปกินบนรถกัน ของมาม่าหนึ่งอัน มาม่า cotton candy นี่พอเราข้ามสะพานมานะคะ ก็จะเป็นจังหวัดกิฟุอะค่ะ นี่ค่ะ ตรงนี้คือเรามาหาดูที่แบบพาหมามาเล่นได้นะคะ ตรงนี้เป็นเหมือน dog ground ค่ะ
もう見た？
โมโนด็อก
え、もういい？
ก็คือก็ไม่ใหญ่เลยนะคะเนี่ยให้หมาวิ่งเล่นแค่เนี้ย จบโห คือ dog ground แบบเนี้ยเขาคิดค่าบริการนะคะ เช่นแบบคนหนึ่งคนกับสุนัขหนึ่งตัวหนึ่งพันเยนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยก็ก็โอเคนะคะ คือที่เนี่ยข้อดีคือเขามีเฉพาะหมาขนาดกลางและขนาดใหญ่นะคะ ก็จะเหมาะกับลีลี่ ลีลี่มาที่นี่ได้ค่ะ เดี๋ยวพามาดีกว่า อุ้ยอุ้ยมีเซนต์เบอร์นาร์ด เซนต์เบอร์นาร์ดกำลังฉี่
I've had enough. So come back to love.
ก็ประมาณว่าเหมือนเราแบบมานั่งรถเล่นนะคะ ชม เมือง
I hope you're all good. I hope you're all good where you are now.
แล้ว ก็หาที่ให้หมาเราไป เล่นได้
Eh, it's probably too late, but here I am reaching my arm out. I want us to win the struggle we're in. It's never goodbye, it's never goodbye till it's over. Come back to love. I was so crazy to lose you.
อันนี้ก็เป็นอีกที่หนึ่งนะคะ เป็น dog run เหมือนกันค่ะ ให้แบบหมามาวิ่งมาเดินเล่นกันนะคะ ก็คือเดี๋ยวมาดูรายละเอียดก่อนนะคะ ว่าแบบเออเราต้องทำอะไรยังไง ลีลี่ของเราถึงจะมาเล่นกับเขาได้อ๋อ ที่นี่คือให้หมาเข้าไปเล่นได้ตัวละ ห้าร้อย เยนค่ะ อุ๊ย ก็ถือว่าถูก อืม แบ่งเป็นสนามหมาใหญ่หมาเล็ก ตอนนี้คือเขาไม่อยู่นะคะ เจ้าของไม่อยู่ ก็เลยบอกว่าหยอดเงินได้เลยค่ะ ห้าร้อย เยน แล้วก็เข้าไปได้เลย เข้าได้ตอน เก้าโมงถึง ห้าโมงเย็น โอ้ อันนี้ดี อืม แล้วก็ต้องฉีดวัคซีนให้ครบนะคะ วัคซีนพิษสุนัขบ้าด้วย แต่ที่ว่าที่ญี่ปุ่นไม่มีโรคพิษสุนัขบ้าแล้วนะ เป็นประเภท เป็นประเทศที่ปลอดโรคพิษสุนัขบ้า แต่ก็ต้องฉีดกันอยู่นะคะ วันนี้เรามาที่ร้านเนื้อย่างแบบบุฟเฟ่ต์นะคะ ชื่อร้านคิงค่ะ ซึ่งเป็นร้านที่แบบเขาเปิดใหม่ตั้งแต่เดือนเมษามั้งคะ แล้วแบบคนก็เต็มมาตลอด เราก็รอให้คนเลิกเห่อะนะคะ เราค่อยมากิน นี่ขนาดนึกว่าร้านเขาแบบคนไม่ฮิตแล้วนะคะ นี่มาสี่โมงครึ่งนะคะ ยังต้องรอประมาณสิบคิวค่ะอันนี้ก็แบบเป็นน้ำจิ้มของร้านนี้นะคะ ไม่รู้จะอร่อยไหม ต้องลองชิมก่อน หยิบมาเลยลูกหยิบมา ก็คือเนื้อมันก็จะประมาณอารมณ์แบบเนื้อของบุฟเฟ่อะค่ะ ไม่ไม่ใช่เนื้อแบบร้านที่เราไปกินประจำนะคะ หน้าตาจะไม่ดีเท่า แบบคอนเซปต์ร้านเขาก็แนวแบบว่าครอบครัวค่ะ มันไม่ใช่แบบเนื้อย่างจ๋าค่ะ รสชาติก็จะไม่ได้สู้อามิยากินะคะ แต่แบบมีเมนูหลากหลาย อันนี้อุปปะนะคะ ดูแบบพริกเยอะดี ตอนนี้นี่นะกินเก่งมาก ก็ต้องบอกว่าความอร่อยนี่คือสู้อามิยากิร้านที่เรากินประจำไม่ได้เลยนะคะ แต่ว่ามันแบบมีเมนูสำหรับเด็กเยอะก็เป็นประมาณแบบว่าสำหรับครอบครัวร้านครอบครัว แต่แต่ไม่อร่อย <laughs> เท่าไหร่ <laughs> ก็ธรรมดาอร่อยธรรมดา เราก็ปิดท้ายด้วยมิรุกุสักอย่างหนึ่งนะคะ <laughs> ไม่รู้ดมอะไร ลองสั่งมาดู เอ๊ะมันเป็นเครื่องดื่มหรือมันเป็นอะไรเนี่ย เนื่องจากเมื่อกี้ป้าป่ายกินเบียร์เข้าไปนะคะ เดี๋ยวบีต้องเป็นคนขับรถค่ะ
Teasing without playing. I've had enough. So come back to love.
แล้ว ก็เดี๋ยวเราจะพาลิลลี่ไปเดินเล่น
I hope you're still with me.
นะคะ
This time will be different. Let's make a decision now. So come back to love. I was so crazy to lose you. Just come back to love.
เดินเล่นกันหลายคนมากรวมแล้วหกชีวิตมาเดินเล่นที <laughs> อ้าวลิลลี่นั่งทำไมอ่ะ แล้วก็เนี่ยค่ะเราก็เห็นคนมาเดินจูงสุนัขเดินเล่นนะคะ ตอนนี้ก็หนึ่งทุ่มสิบห้านาทีนะคะ ใกล้จะค่อยๆมืดลงเรื่อยๆค่ะ ลิลลี่แรงไม่ตกเลย เดินเร็วมากเลย เมื่อกี้น้องลิลลี่เขาแอบอุนจินะคะ แต่เราก็เก็บเรียบร้อยค่ะ คือไม่ใช่ว่าแบบพาหมาไปเดินเล่นเราก็แบบโอ๊ยหมาอมหมาอึแล้วก็ทิ้งไว้งั้นไม่ได้นะคะ ต้องเอาเก็บกลับไปทิ้งที่บ้านค่ะ นี่ค่ะมันก็จะเป็นถุงสำหรับเก็บอุนจิหมาแมวโดยเฉพาะนะคะ ก็คือเก็บกลิ่นแล้วก็เอาไปทิ้งขยะได้เลยค่ะ แต่ถ้าอยู่ที่บ้านคือเราจะไม่เก็บใส่ถุงนะคะ เราจะเอาห่อแล้วก็ไปทิ้งชักโครกเลย เห็นไหมลิลลี่เหนื่อยลิลลี่อยากเข้าบ้านแล้ว
Crazy to lose you, just come back to love. Let's never do what we used to, leaving without saying, teasing without.
เราพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กด subscribe ด้วยค่ะ จ้าเน่
So come back to love. Ooh, I hope you're all good. I hope you're all good where you are now.